เจ็ดวันไปเลย เจ็ดวันไปเลยพี่เงาะเจ็ดไปเลยเออสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันเราตอนเรียนเราท่องไงอ่ะพี่เป๊กกี้เชิญครับ
เอาละครับยกที่สามครับเกมเริ่มที่จะออกอาวุธแล้วครับมานี่ครับหลังจากที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาสองยกนะครับตอนนี้ ก้องไกลเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าใส่ครับเข้าไปจับใน นี่ครับมาโอ้ฟันศอกขวาครับเอาโดนเข้าไปครับมาโดนเข้าไปที่บริเวณแบบเปลือกตานะครับโดนศอกไปเต็มๆเลยทีเดียวอันตรายแล้วครับตอนนี้ มาดูครับทีมงานบากบางข้าวครับต้อง ละเอียดหน่อยแล้วครับโอ้ยโดนเข้าไปทีครับ เปิดเกมเข้าใส่แล้วครับก้องไกลคุณแจ๊ด
เอาละครับ เกมเริ่มเปิดครับบิดเททิ้งลงไปเลยครับทางด้านก้องไกลครับ เชื่อว่ายกนี้น่าจะเข้มข้นเลยครับคุณเจ้าชาย
อ่ะเวทีนั้นมันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปแล้วนะครับ ทรงตัวดีๆครับนักมวยครับ ยืนจิกปลายเท้าเอาไว้ อ่ะเดินฟัดแล้วครับทางด้านของ มุมน้ำเงิน แม่สิบเซียนจะเป็นของใครยังไม่ทราบนะครับ ใครมีคะแนนช่วยสรุปให้ผมฟังหน่อย
อ่ะ
ผมดูไม่เป็นครับพี่แจ๊ด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานนะครับถอนตื่นเต้นหัวหน้าชูครับ
อ่า
มีถ้วยรางวัลเกียรติยศใบใหญ่ด้วยครับชิงเงินสามแสนแล้วครับสิบเซียนคืนนี้ครับ
ครับ อ่าสามแสนสามแสน
มาตอนนี้ครับรับอาวุธเข้าไปประดักเทพ เดินเข้าไปแล้วครับบังซ้ายก่อนแล้วครับ เข้าไปจับในล็อกแทงเข่าซ้ายทีครับมาต่อใต้น้ำบุกเข้าไป จังหวะจับล็อกตีเข่าซ้ายทีครับเอากดลงมา กดลงมาประดักเทพมากรรมการกดก่อน เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ เอาละครับเดินเข้าไปแล้วครับตอนนี้ ต้องบุกแล้วครับ ฝ่าอาวุธเข้าไปเอาดับเครื่องชนประดักเทพแทงเข่าซ้ายทีหนึ่งเกมเดือดแล้วครับตอนนี้ตีเข่าขวาครับเอาเริ่มออกอาวุธแล้วครับแฟนๆเริ่มที่จะติดตามแล้วครับเอาโดนหมัดซ้ายแทงเข่าซ้าย แลกอาวุธแล้วครับ ประดักเทพบุกเกม แม่อาวุธของก้องไก่นี่เน้นเหลือเกิน
บังแข้งบังแม่นี่มันลื่นครับเวที ต้องระวังครับต้องระวัง ให้น้ำกันชุ่มฉ่ำ แม่วันนี้ไว้หนวดไว้ครับแม่โดนถีบอีกแล้วครับทางด้านของประตักเทพ ก้องไกลอันนี้มวยไทยนี่ก็จอมพลิกล็อกอีกคนหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะรอบชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครับคุณประสิทธิ์
อืมนั่นแหละครับ พลิกชนะทางด้านของปราบศึกเลยครับหมวดสีโอปอครับเอาละครับ ขยับเดินต่อครับประตักเทพ อ่าเนี่ยครับเกาะในก็ยังตีไม่ได้นะครับวงนอกก็ต้องฝ่าดงแข้งซ้ายศอกซ้ายเข้าไปครับเอาแล้วครับวงในขวางหน้าไว้ครับก้องไกล วงในทำอะไรไม่ได้กรรมการธนพัฒน์แยกออกมา ต้องบอกว่าต่อยในเกมรับเลยครับก้องไกลวันนี้ครับ เอาละครับหมดยกที่สามพักก่อนครับ
ผ่านไปสามยกเกมเรื่องเข้มข้น ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับ ในเรื่องราวของเสื้อ สงขลาสปอร์ตซิตี้นะครับเงินรายได้นี่ ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อสนับสนุนวงการกีฬาจังหวัดสงขลานะครับโดยการนำของท่านรองอำพลพงษ์สุวรรณนะครับท่าน รองผอ.กกท.ท่านรองพิทักษ์สุวรรณวงศ์นะครับรวมไปถึงท่านนายกสุพิษพิทักษ์ธรรมนะครับตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับทั้งจังหวัดนี้กี่ตัวนะหนึ่งล้านตัว หนึ่งล้านตัวนะครับตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อสนับสนุนนะครับวงการกีฬาในจังหวัดสงขลาของเรานะครับช่วยกันไปหาซื้อกันนะครับประจำอำเภอนะครับทุกอำเภอในจังหวัดสงขลานะครับไปหาซื้อกันได้เสื้อสวยๆเนี่ยครับเสื้อสีฟ้าสวยๆเนี่ยที่เห็นกันอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมก็ซื้อมาแล้วสองตัวนะครับสนับสนุนกัน นะฮะ บนล็อกตอนนี้ก็เริ่มเข้มข้นครับขยับขยายพี่นกพี่นกต้องซื้อเสื้อสงขลาสักสองตัวนะพี่นกนะ
ผมไม่มีตังค์ครับผมจะขอฟรีพี่สุพิษครับ
อ่า อีกแล้วครับท่าน
อ่า
ชงหวานอีกแล้วครับท่าน
<laughs> ว่ากันทื่อๆเลยครับ
สุดยอดจริงบีบาวผม
อ่า อ่ะพี่เลี้ยงออกครับพี่เลี้ยงออกเช็ดกวาดน้ำแข็งลงด้วยครับผมกลัวนักมวยลื่นนะครับข้อเท้าจะแพลงได้
ครับก็
ช่วยกันเช็ดหน่อย
มีรายงานจากคุณหมอธนิตนะครับบอกว่า
อ่าว่าไงพี่เป๊กกี้
ก็คมตักเนี่ยที่แผลแตกแบบละเลงเลือดเลยครับ
อ่า
คุณหมอธนิตใช้สองเข็มนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
สองเข็มแต่ว่าเย็บไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับยี่สิบกว่าเข็มนะครับแต่ใช้สองเข็ม
อ๋อ <laughs> พี่ พี่หมอตั๊กแกก็กวนอย่างนั้นแหละ แกอยากจะเป็นลูกบุญธรรมพี่สุพิษเหมือนกันนะ อ่ะยกที่สี่ครับพี่แจ๊ดเชิญ
อ่ะตามต่อครับ ยกที่สี่ครับ เอาแล้วครับปฎักเทพหรือว่าเจนณรงค์ครับในช่วงพักยกที่ผ่านมาอาชีพมาแล้วนะครับ ต้องเปิดเกมแล้วนะครับ สถานการณ์นั้นกดดันบิ๊กเออนั่นแหละครับเสียงเฮเริ่มมาครับเอาแล้วครับอย่างนี้ ได้ไซได้บิดได้เสียวแล้วครับ ก้องไกลตั้งกำแพงหน้าไว้ยืดไว้ศอกซ้ายมา
โอ้ย ฟันศอกเลยครับก้องไกล แม่พังงะเหมือนกันครับทางด้านของประตักเทพเอา น่าจะงานเข้าอีกแล้วครับคุณเบกกี้แบบนี้
มาเรื่อยๆมาเรียงๆแล้วครับตอนนี้ประตักเทพมาถ้าตีได้นี่ต้องตีนะครับต้องตีให้อยู่แม่เอ้าเข้ามาจับในล็อกรัดแม่กระชากครับแต่งตัวไม่ได้แล้วครับเอาตีซ้ายครับเอาโอ้ยแทงเข้าขวาดิโอ้โดนศอกหล่นเลยที่โอ้ย
อ้าวไปเลยครับ โอ้โหโดนอะไรครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าแล้วครับไวจริงๆครับ
ศอกคุณยชายศอก
อ้าวพี่เงาะบอกศอก
ศอก
ซ้ายครับ
พี่เงาะบอกศอกนะครับ
เอาละครับ เรียบร้อยครับ
อาจารย์ประภาสผมไปไหนแล้วครับ
ทางด้านของ ก้องไกลนะครับ
อ่าปล่อยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับปล่อยให้เป็นหน้าที่แพทย์สนามครับเชื่อผมครับ บางทีบางครั้งการปฐมพยาบาลนี่ไป